เมื่อกี้ทีมงานเราไปเล่นอะไรนะบนเวที สนุกเลย
รถมอเตอร์ไซค์มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
นะครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
มีฉากที่พี่เตรียมไว้บนเวทีนะฮะเตรียมไว้บนเวทีแล้วก็ ตรงนี้ ก็มีฉากเล็กๆน้อยๆนะครับที่ บางทีพวกเราทำงานเหนื่อยๆมานะครับลองพูดกับน้องที่ว่าเรา เหนื่อยมาขนาดไหนแล้วเวลา ให้กำลังใจกันนี่แบบไหนนุก
เวลานุกให้กำลังใจใช่ไหม
ครับ
นุกก็จะจับมือครับ
เป็นอากาศ
จับมือมา เอาก็ที่ผมจับมือคุณตลอดไง
ก็จับขึ้นเวทีหรือเปล่า
ก็จับตอนนี้ก็ได้
จับให้หน่อยครับจับให้หน่อย
นี่จับมืออย่างนี้ครับก็จะชอบจับมือ
งอนเก่งไหมงอนเก่งไหม
ก็ไม่ค่อยงอนเท่าไหร่แต่ว่าถ้างอนคืองอนแบบจริงจัง
จริงจังยังไงนี่งอนแล้วมันบ่นี่ เอาหนาบูด
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว ต้องทำสมาธิก่อนขึ้นเวทีนะทำสมาธิ
อันนี้คือเริ่มครับ
ครับ
เครียดภาษา เอาท่านาให้ซื้อเครียด
เครียด ถ้าโกรธเวลาเครียดเนี่ย สิมักเอาอหยังให้เศร้าเครียดลูก
แง่ครับ
แง่แห้งแง่แห้งเครียด
เอาก็ต้องทาสักพักหนึ่งก่อน
แห้งแง่แห้งเครียด
แล้วค่อยไปแง่ไม่สินะ หรือการไปเฮ็ดตอนนี้ปั๊บมันก็บ่ได้
แน่
ผมหัวเด้อ
เวลาเพิ่นเครียดนี่เพิ่นอยากได้อิหยังเป็นพิเศษฮะ
ไปป่ะครับ
ครับ
คือทุกคนก็น่าจะรู้ว่าไปปายเนี่ยเป็นทอมเนาะแต่ที่ทุกคนรู้เลยคือไปปายเป็นทอม
ครับ
แต่เขาเป็นทอม แต่ยังไงในใจเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนเดิมและผู้หญิงส่วนมากร้อยทั้งร้อยอ่ะ
ใช่ไหม
ก็จะ มักสิ่งที่คือกันเบิดนั่นแหละ
เออ
สิ่งที่มองแล้วสบายตา
ครับ
อะไรประมาณนี้
ถึงงานละ ถึงงานละเดี๋ยว
ครับ
เรา
เครียดที่นี่อยู่เลยนี่
สีน้ำหอม
ผมเขินครับท่านผู้ชมครับไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรเป็นว่า
ดู จับมือดู จับมือโชว์บีบไปดู
เดี๋ยว อันนี้หาอะไรให้
ครับ
ขึ้นก่อน เอา มีเซอร์ไพรส์อะไรให้น้องไป โอ้โหนะครับ มีพี่รถ ไซบิ๊กไบค์นะครับตามแผนนะครับตามแผนน้องนุกหลังจากที่แย่กันมาทั้งวี่ทั้งวันนะครับตอนนี้ก็เซอร์ไพรส์
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ให้กุหลาบให้กำลังใจครับก่อนขึ้นเวทีไม่มีอะไรมากหรอกก็คือมันส่งสัญญาณมาที่ผมตั้งแต่กลางวันแล้วว่าให้ผมแอบซื้อดอกกุหลาบมาให้เอากันอย่างนี้เลยกูก็เขินไหมอ่ะพวกมึงคุยกันเลยอ่ะก่อนขึ้นเวที
ก็ อยากเห็นว่าครับ ก็ อยากจะให้กำลังใจก่อนขึ้นเวทีเพราะว่าไม่ค่อยได้ให้ดอกไม้เลย ส่วนมากก็อยู่ด้วยกันมานานไง
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ก็ไม่ค่อยให้ดอกไม้เลยก็อยากให้เราเอาไปเป็นกำลังใจในการขึ้นคอนเสิร์ตในวันนี้นะทำให้เต็มที่
เคยจุ๊บกันไหม
อะไรนะครับ
เคยจุ๊บกันไหม
เคยครับ
จะดีไหม
เคยนุกฮะ
จะดีไหมปิดไฟก่อนใช่ไหม
ไม่ตอน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เคยจุ๊บก็คือที่พี่ๆเห็นตอนไลฟ์สดอะไรนะ
อัน อืม
ไลฟ์สดบ้าน
ใช่ครับ
อืม
แล้วปายก็ติดใจแต่วันนั้นเลย
ใคร
เฮ้ยไหม
ไม่ใช่
อ่ะ
ดึงออกให้หน่อยดึงออกให้หน่อยเป็นสีอะไรดอกอะไร ดึงเลยครับดึงเลย โอ้โห
อ๋อสีชมพู
ไปหาสีฟ้ามาไม่มีก็เลยเอาสีชมพูอ่อนๆก็ได้อะ ก็เป็นรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนขึ้นเวทีนะครับก็
เป็นเด็กดีนะ
โอ้
<laughs>
เอ้ยดูครับพี่แบงค์คือนั่งมาด้วยกันตลอด
ครับ ครับ
อยู่ใกล้กันตลอดเลย
เขินมาดิ
อันนี้ก็ดีใจเนี่ยก็ดีใจเนี่ย
เขิน
รับรักเถอะ
ไหน
อาจจะเขินกันวันนี้
โอ้แล้ว แกะซอยได้เถอะ
เอาก็เอามาให้แล้วเขามาแกะซอยมันดิมันเขินนะ
แกะ
อันนี้คือเขินนะพี่แบงค์
นะ
ดึงอย่างนี้เลยครับดึงอย่างนี้เลยครับเอ้า
FC อยากให้ทำอะไรบ้างบอกมา
อุ้ย
ก็ถือ
เป็นยังไงล่ะดึงออกหมดอ่ะ
อืม
ก็สู้ๆในการร้องเพลงในวันนี้นะ ส่วนมากก็จะ
อืม
ส่งกำลังใจ
มีแต่อยู่ด้วยกัน
อือฮึ
แต่ก็ไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์อะไรเลย
อืม
โอ้ ตัน มีดอกไม้
ดีใจไหมชอบไหมชอบไหมเอาถามความจริงชอบไหม
ก็ดีใจดีใจดีใจ
มองกล้องหรือมองหน้าผมหน่อยพูดน่ะ
ทำไม
มองกล้องเอามองกล้องก็ได้เอาไม่ต้องมองหน้าผมก็ได้อ่ะ
ผมก็ทำเนี่ยดอกไม้อยู่เนี่ย
เอามองกล้องดิดีใจไหม
ดีใจครับผม
เอ
น้อง้ปายสวยขึ้นนะตั้งแต่ก่อนรู้จัก
ย สวยขึ้นสวยขึ้น
สวยขึ้นเลยเหรอคะ
กันเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ไปหาสมัยรู้จักกันไหมหาเก็บเงินสมัยก่อน
อ่า ใช่ใช่ใช่
ทุกวันนี้
แล้ว
สวยขึ้นมีความรักใช่ไหมเนี่ยครับมีความรักใช่ไหม
แต่ก่อนเนี่ยไป ก็มันยังไม่รู้แต่ปากเขาไม่ยอมรับหรอกแต่ว่าตอนนี้คือการกระทำเขามันชัดเจนมากพี่เนี่ย
อืม ยอมรับว่าเหอะไป
แต่ก่อนเขาก็ไปหาปล่อยเงินดอก
เงินดอกมันไหน
แต่ว่ามันจะไปหากินเงินไง
เก็บเงินศิลปินกับพี่เข้มสมัยก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค
<laughs> ลุยด้วยกันลุยด้วยกันสมัยก่อน
ก่อนหน้าที่เขาจะมาตกหลุมรักนุกอ่ะเขา
รักกันแล้วเหรอ
เอาตอนนี้
ไม่
น่าจะรู้กันแค่สองคนแล้วหลุดปาก
อ่ะไม่เอาเป็นว่าอ่ะส่ง
โอ้ 6,800
ขึ้นบนเวทีเลยขึ้นเวทีทีเนี้ย
ครับขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจและก็แรงผลักดันที่มอบให้กับพวกเรานะครับขอบคุณพี่แปงด้วยนะครับ
ได้
ใช
ผม่
ครับผม
ที่นะครับดึงน้องมาอยู่ในจุดนี้เนาะ
ใช่ยังไงก็ขอบคุณนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็ดอกไม้นะ
ได้ดอกไม้ด้วยขอบคุณนะค่รับ
นี
กำลังใจก่อนขึ้นเวทีก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณใครอ่ะ
ขอบคุณ พี่ที่เขาขี่เอารถเราลงมาเมื่อกี้ขอบคุณนะครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอยู่ที่เวทีต่อไปกันแล้วกันนะครับ
ได้เจอกันนะครับอยู่ที่เวทีที่สอง
ครับผมขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามนะฮะเจอกันตัดภาพไปเวทีที่2ครับ
ครับ บ๊ายบาย